สวัสดีครับ ผมมื้อนี้ผมสิไปโรงเรียนเด้อครับ
วันที่สามของโรงเรียนแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
เชียงเมียงก็เป็นหวัดค่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอค่ะ เป็นไข้โตร้อนเมิดคืน แต่เมื่อคืนนี้ก็พาไปงานศพของหลวงปู่เพิ่นเสีย ก็เลยเพิ่นทำพิธีค่ะ เมื่อคืนนี้ก็พาเพิ่นไปนำค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ผู้น้อยก็สิพาไปส่งโรงเรียนแล้วก็สิเกี่ยวหญ้านำค่ะ มื้อนี้ก็ได้เอา อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะเรียนหนังสือเก่งๆอ่ะจิบยาน่ะ แก้ไอ เอาหันหน้ามาดีๆ หันหน้ามาดีๆ โอ้ย เชียงเมียงน้อยเอ้ย เฮ็ดเวียกบ่ได้ละเป็นไข้ละซอยแม่บ่ได้แหละ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูเอาทัน ให้ทันไปเล่นพิณวันเสาร์อะละอ่ะ ค่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันเด้อผู้ค่ะ